หากว่าผม หากว่าผมอยากจะทำให้ Juri โดดเด่นผมไม่ควรจะใช้ทีมปกติเพราะว่ามันจะบดบังความสวยงามของ Juri เอาแหละทั้งใจผมยกให้ Juri ตัวไหนสวยกูยกใจให้หมดอะ การต่อสู้ของเธอคือเทคนิคเทควันโดที่ผสมผสานกับเครื่องจักร ฉายาของเธอคือแมงมุมพิษ ดูที่ตรงนั้นของเธอสินั่นแหละคือรูปแมงมุมเดี๋ยวดูตอน Juri กระโดดเตะปึ๊บ1 2 3หมุนตัวประมาณ3รอบได้ถ้าผมโดน Juri กระโดดเตะผมว่าผมน่าจะแบบกระเด็นถอยหลังตั้งแต่แบบโดนหมุนตัวเตะรอบแรกแล้วไม่อยู่ถึงรอบ2รอบ3หรอกล้มคว่ำก่อนหมุนที่2หมุนที่3นี่คือแบบเพื่อความสวยงามเธอเก่งกับตัวลอยตัวเทพมี skill คือ freeze slow เก่งกับไม่โดนลด damage ไม่โดน wave ตี area ตีไกลตียักษ์ตีเบอร์ฮิมอสและดูร่าง2มับ ครับ ทำไมผมรู้สึกว่าผมชอบร่างหนึ่งวะ ทำไมกันนะทำไมกันไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน Juri ที่เลเวล50จะมีเลือดอยู่ที่ 70,000 damage 58,000 ก็กลางๆนะไม่ได้แย่ระยะตีจะอยู่ที่430 speed ในการเดิน20 cooldown ตัวละคร90กว่าวิตัวนี้จะ freeze 100% สำหรับเป้าหมายเถื่อนมากแล้วก็ slow 100% สำหรับเป้าหมายบ้านะบ้ากันนะ Juri ร่าง1ร่าง2 skill กับ target ไม่เปลี่ยน stat ก็ไม่ต่างอะไรวะอะไรวะอะไรวะที่ต่างกันเลยก็คือร่างหนึ่งเนี่ยเป็น skin ต้นฉบับจากเกม Street Fighter ไว้ชายเขตศาลเจ้าสำหรับด่านนี้นั้นจะเจอตัวเทวดาหนักนุชทำไมต้องเข้มขนาดนี้ด้วยนุชฉันทำตัวให้เข้มๆน่ะจะได้แบบเข้ากับ Juri ดูสิ Juri ของผมนะอย่างสวย ปล่อยไปแต่ตัวแท้งแล้วกันเอาตัวแท้งแบบกระจอกกระจอกมาเลยเพื่อให้ Juri ได้เฉิดฉายนุชหายไปไหนมาตั้งนานวะมึงอ่ะฉันน่ะออกไปค้นหาตัวเองโอ้เราเจอเปล่านุชเจออะไรอะนุชเจอยอดวิวรถโอ้ โอ้ นุชมึงจะไปค้นหาตัวเองอีกหรือเปล่านุชไปไปไปโอ้ไม่เข็ดนะนุชมึงอะชีวิตของฉันมีไว้เพื่อค้นหาแรงบันดาลใจฉันสละชีวิตฉันแล้วเพื่อนิพพานโอ้โหแล้วจังหวะนี้เหมือนว่าจะไม่ไหวนะเอ๊ะด่านนี้เป็นด่านกี่ดาววะ9ดาวส่งเจมิตามะมาก่อนเลยจะพยายามแบบไม่ส่งตัวเถื่อนไปเยอะแคลรี่มา นีโอหนึ่งรอบโอเค อ่ะแพ้ โอเคกดคืนชีพมาเรียบร้อยนะเอาไปรอบที่แล้วอ่ะผมไม่ค่อยแบบสแปมตัวละครเท่าไหร่พยายามเน้นให้ Juri มันเถื่อนไงมาโฟโนมาปล่อยบาล็อกไปคือชนะแล้วเนี่ย บาล็อกเดี๋ยวผมจะเอาออกจากทีมแล้วไม่กดมันและมันเถื่อนเกินมันคือมหาเทพอสูรไฟสงครามไปเลย Juri อยู่ไหนอะ Juri ฮัลโหลโจลี่ฮัลโหลโจลี่แอบอยู่ในบ้านหรือเปล่าเนี่ยฮะจูริฉันรู้นะเธออยู่ในบ้าน ถึงเวลาที่จูริจะต้องเฉิดฉายแล้วทุกคนใช่เหรอพาจูริมาตีบอสเลยกูยังเอา ดูสิจูริแม่งแค่เดินมาอย่างเถื่อนเฮ้ยเป็นไงเอ้านกฮูกถึงกับสิ้นชีพวายชีวาเพราะว่าจูรินั้นเถื่อนมากนะเถื่อนมหาเมฆส่งแคลรี่มาก่อนเลยใจเย็นๆทำไมไม่ส่งแคนแคนไปฮัลโหล นีโอหนึ่งทีนะแล้วก็ตามไปด้วยแมวรถไฟชินคันเซ็นกระถึกกระถักนะแล้วจูริก็แตกไป cooldown 90 วิจูริเป็นตัวที่เดินเร็วอยู่นะความเร็วในการเคลื่อนที่นี่คือแบบใช้ได้เลยอะ เร็วกว่าเจมิตามะอีกและ cooldown ก็ไม่นานเกินไปเนี่ยดูดิ เดินแซงแบบพี่โมฮอคแมวแท้งเดินแซงหมดอะแต่ทรงนี้คงไม่ชนะโอต่อให้เป็นจูริก็ไม่ไหว เดี๋ยวจูริมันเถื่อนยังไง <laughs> จูริมันต้องเจอตัวเทพตัวลอยบอลเลือดเหลือ 80% มา ช่วงเวลาสงบสุขด่านนี้จะเจอตัวเทวดาอย่างเดียวเลยผมคัดสรรด่านนี้มาเพื่อจูริเท่านั้นเอ้ยจริงๆควรจะส่งอันนี้มาก่อนเว้ยเฮดิสผู้ทรงพลังจะได้แบบมาแทงให้จูรินี่ผมทำอะไรลงไปวะเนี่ยจูริก็แตกดีอย่างเงี้ยจูริสู้เขานั่นเป็นไงเอายังเถื่อนโอ้โหดูทั้ง freeze ทั้ง slow สุดยอดไปเลยอ่ะจูริฉันนี่ประทับใจในตัวเธอ freeze slow แล้วก็เก่งกับบ้าด่ะหมูอุดอุดนี่คือทำอะไรไม่ได้อ่ะด่านนี้จูริโคตรจะเฉิดฉายโอ้โดโดโดเจจูริครับขอเลียหน่อยครับเจโอ้โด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  อ้าวเจจูริกูแตกไปแล้วไม่นะจูริ ส่งโฟโนกับเชมิตามะมาก่อนรอใจเย็นๆราคา 3,900 ถือว่าไม่แพงระยะโจมตีก็ถือว่า ไกลอยู่นะไกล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 กว่าเจมิตามะอีกก่อนเนี่ยเอ๊ะหรือว่าใกล้กว่าไม่แน่ใจเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาเป็นว่ามันก็ยืนดีอ่ะดีมากใช้ได้เลยจูริ damage อยู่ที่ 50,000 ไม่เลวร้าย จากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้จูริร่าง2นะ จะเป็นร่างที่แบบ จะว่าสวยก็สวยจะว่าไม่สวยก็ไม่สวยนะรอบนี้จะมีเฮดิสแทงให้แล้วจูริน่าจะแบบไม่โดนโจมตีแล้วเฮ้ย เหมือนระยะจะไกลกว่าปลาหมึกนะแต่ว่าก็สู้ราชาปีศาจสีดำไม่ได้นะไอตัวนี้มันตีไกลกว่า โอเคน่าจะชนะแล้วแหละแต่ว่าจูริไม่เฉิดฉายเลยเฮ้ยมาเทวดามาอ่ะรอรอรอยื้อเอาไว้อย่าเพิ่งปล่อยเจมิตามะ ทำไมอ่ะเดี๋ยวเจมิตามะมันจะโชว์เถื่อนแล้วชนะไปไม่ไหวแล้วให้เจมิตามะมาโชว์เถื่อนก่อนหมูป่าแม่งตบข้างมากมาเมื่อเจมิตามะ combo กับจูรินะดูดิหมูป่าแพ้ระยะจูริบ้าด้าเฮ้ยตัวโคตรจะแก้ทางหมูป่าเลยนี่ว่าโอ้โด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 บ้าด่าข้าที่เคยเป็นถึงราชันหมูกรอบกับจะต้องพ่ายแพ้ให้กับจูริเหรอวะเนี่ยโอ้ยอ้าวจูริกูแพ้ราชาปีศาจสีดำเฮ้ยจริงๆผมว่าจูริเถื่อนมากเพราะว่าระยะตีเนี่ยชนะหมูป่าเว้ยแต่ว่ามันจะไปแพ้ตัวอื่นที่ตีไกลกว่า พระเจ้าร่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวลอยเอาล่ะบอกเลยจูริจะต้องเฉิดฉายผมจะไม่ส่งตัวอื่นไป แล้วกูอ่ะพวกแกเป็นแค่แบบขยะไม่นับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตตัวอื่นกระซิกกระซิกกระซิก แมวก็เสียใจนะนุชโอเคเหมือนว่า Juri จะเอาไม่อยู่นะเนี่ยเฮ้ยเอาอยู่ว่ะดูดิพระเจ้าโดน slow เฮ้ยพระเจ้าโดน freeze พระเจ้าโดน slow ป้าป้าป้านะ Juri เอาเร็วโอ้โหจังหวะนี้นะนักสู้ Street Fighter นะกำลังท้าทายเข้ากับพระเจ้าแล้วดูเหมือนว่าพระเจ้าจะไม่สามารถเอาชนะ Juri ได้บ้านะเฮ้ย Juri เธอดิ ตายแค่ตัวเดียวไม่เป็นไรอันนี้เหมือน Juri แบบฉายเดี่ยวเลยนะเว้ยมา Juri มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะเพราะว่าแมว2ตัวนี่คือแบบเป็นแมวแท้งขยะขยะ Juri ไม่โดน warp ด้วยจริงๆโดนแต่ว่า skill warp เนี่ยมันไปโดนตัวอื่นก่อนเว้ยโอ้โหดูอะเอาเรื่องจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยสุดอะ เดี๋ยวนะทำไมไม่ยิงนีโอสักทีสองทีรอพระเจ้ามันง้างก่อนมันง้างแล้วยิงไป จังหวะไม่ได้เลยแต่ว่าจังหวะนี้ Juri อะไรล่ะ แปนมึงชอบแบบแนว Juri ใช่ไหมนุช ไม่เป็นไรนุชขนาดผู้หญิงยังชอบแนววายเลยนุชการที่นายจะชอบ Juri น่ะไม่แปลก จริงเหรอ <laughs> ฉันเป็นคนปกติสินะแปน เชื่อมั่นในความปกติของตัวเองสินุชใช่แล้วฉันน่ะเป็นผู้ชายปกติฉันไม่ได้อยากดูผู้ชายจูบกัน ไปเลยแมวรถไฟ เวรกรรมแล้วได้อยู่นึกว่าจะเอาบาเรียช้างไม่ลงแต่ทำไมจะฆ่าพระเจ้าได้นี่มันนานจังเลยมั่นใจในตัวเองสิมนุษย์อาเฮือเรียบร้อยนะไซโคนสมบูรณ์แบบพายุระดับที่5ทรงพลังด้วยการไปกินพายุลูกเล็กกว่าสามารถขจัดภัยพิบัติจากระยะไกลจัดได้นักพยากรณ์อากาศกล่าวไว้การเข้าใกล้ตาพายุจะยุติการกระแทกนี่คือจุดอ่อนของไซโคนนะคือถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะตีไม่โดนเพราะว่ามันตีไกลซึ่งผมว่า Juri เนี่ยมีโอกาสแพ้เว้ยเพราะว่า Juri ตีไกลแล้วไซโคนอ่ะมันตีไกลไง Juri น่าจะอยู่ในระยะตีของไซโคนอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกัน ว่าใครจะตีไกลกว่าเฮ้ยบ้าบ้าบ้านะ ไซโคนแม่งโดน freeze ไปเลยเอาเร็ว Juri เธอตี area ไม่ใช่เหรอ Juri เฮ้ยเอาเรื่องว่ะโอ้โห Juri โดนปั่น3ทีตายนะทำอย่างไรดีผมจะไม่ปล่อยแมวตัวอื่นไปรอ Juri cooldown เสร็จแล้วกัน
ยึกยักยึกยักยึกยักรอไปนิพพานเหรอมนุษย์
วะไม่ไหวละฉันยังไม่อยากไปนิพพานตอนนี้ทำไมแคลรี่ตีไม่โดนวะ น่าเอ้ยได้อยู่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  นีโอไปหนึ่งทีแล้วก็ตามมาด้วย Juri นะไปเร็ว Juri สุดยอดนะเฮ้ย Juri ผมว่าโอเคมากนะเว้ย freeze 100% แถม slow 100% อ่ะเอ้าเรียบร้อยจบเลย Juri เดือดจริงว่ะ อย่าง Juri มันจะมี skill freeze 100% แล้วก็ slow 100%ใช่ไหมคือ2 skill เนี้ยยังไงมันก็ติด 100% อยู่แล้วบางคนอาจจะคิดว่าเอ้าแล้วทำไมงั้นต้องใส่แบบ skill slow 100% มาด้วยคำตอบเลยก็คือศัตรูบางตัวเนี่ยมันอาจจะมี skill แบบกัน freeze แต่ว่าไม่ได้กัน slow ไงพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยไม่ได้มีทั้งกัน freeze กัน slow เนี่ยยังไงก็ต้องโดนสัก skill หนึ่งของ Juri แน่นอนเว้ย Juri มาเลยเร็วๆ ไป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  เนี่ยดูดิอย่างเถื่อน เรียบร้อยแพ้ <laughs> แล้วก็ Juri เนี่ยยังมี skill Colossus Slayer ด้วย แล้วก็มี skill มือสังหารเบอร์ฮีมอสด้วย ถือว่าโอเคอยู่ตัวนี้ สวยน่ารัก เก่งถึกระดับหนึ่ง ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะ ใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ คอมเมนต์69 สาธุมาก็ยังดี เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ